สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องแม่ไฝ และก็พี่น้อง FC ของกำนันแพนะครับ ตอนนี้มัน ก็อยู่บ้านครับอยู่อำเภอศรีบุญเรืองแต่ว่าแม่ไฝก็อยู่ร้อยเอ็ด นะครับ พี่น้องก็สิคิดฮอดกันหลาย แม่ไฝก็สิคิดฮอดข่อยคือกันล่ะข่อยว่า <laughs> คือบ่ได้เบิ่งคลิปแต่ว่าก็อย่าลืมกันนะครับช่วงนี้มันบ่มีงานลำ มันบ่ได้พ้อกันโควิดมานะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามที่บ่ลืมนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมเด้อล่ะ บ่เป็นหยังดอกนะครับ เดี๋ยวพ้อกันอีกก็ได้เบิ่งคลิปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้บ่ทันว่าง นะครับเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดเรือนใหม่อยู่ นะครับ <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ จักมื้อใดสิได้ลำอีกนะ <laughs> บ่แม่ไฝก็ทักมาหาอยู่ว่าอั่น ถ่ายคลิปให้แหน่ จัก2 นาที3 นาทีเพิ่นสิไปลงว่าซั่นว่าพี่น้องคิดฮอดว่าซั่นว่า <laughs> แม่นอยู่ ก็คิดฮอดอีหลีว่าผมก็คิดฮอดคือกันล่ะพี่น้องจักเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่ได้ลำเด้ แต่ว่าพี่น้องก็คันบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็อย่าฟ้าว เบื่อฟ้าวหยังเด้อล่ะ อย่าฟ้าวเลิกติดตาม ฝากติดตามแหน่ช่องแม่ไฝแหน่ ช่องกำนันแพก็มีเด้ซุมื้อนี่ ช่องผมก็มีนะครับกำนันแพนามอีแลงนะครับคลิปอยู่หั่นก็มีอยู่แต่บ่ค่อยได้ถ่ายลงเพราะว่าตอนนี้บ่ทันว่างอยู่ นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นของช่องแม่ไฝ ก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนก็อย่าฟ้าวลืมกำนันแพ แล้วก็แม่ไฝ นะครับ อีกบ่โดนเราก็ได้พ้อกัน อีกบ่โดนก็ได้พ้อกันแล้วเพราะเดี๋ยวโควิดซา เขาก็ได้เห็นกันแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ นั่นกันที่ติดตามที่สนับสนุน นะครับในปีใหม่นี้ ปีใหม่ผ่านไปวันหนึ่งหันก็ขออวยพรให้พี่น้องมีความสุข ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง FC ของแม่ไฝของกำนันแพ นะครับมื้อคืนก็เว้าพื้นเราอยู่มื้อคืนนี่ เว้าพื้นว่าเราเครียดอยู่ <laughs> เครียดก็สร้างแล้วขอไม่ได้บอกกันเราเครียดเนาะ ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับขอให้พี่น้องมีความสุขในวันปีใหม่ นะครับ เว้าเรื่องไม่ใช่ไฟนี่ แม่นเราสิเครียดไปได้กระซังแม่นสิผูกคอตายก็บ่ง้อเราได้ข่อย <laughs> อีหลี เออข่อยฮู้จักอยู่ว่าเราเครียดข่อยหลายเที่ยย่างกายกันสิแล้วสิหน้าบูดใส่ข่อยโลดโอ้ยแม่ใหญ่นี่เครียดแล้วก็ว่า เครียดก็สร้างแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็มาง้อข่อยคือเขา ก็บ่ง้อเราจักเที่ย
ข้อยเคยบอกให้เลาเครียด
เออก็บ่ได้บอกให้เราเครียดเราเครียดเนาะ แต่สิเครียดแล้ว
ไปเฮ็ดจั่งใดล่ะเลาค่อยเครียดบัดทีนี้
เอาห่างเที่ยก็บอกว่า ข่อยเฮ็ดบ่ถูกใจเราสิแหมเราก็เครียดนี่แหม เออ แต่ว่าข่อยก็บ่ สะทกสะท้านดอกเราต้องมาง้อข่อยคือเก่า
ตาดาม